หลงรักหมาบ้าตอนที่เจ็ดน้องรหัส ตอนแรกบอมคิดว่าหลังจากที่เขาตกลงรับข้อเสนอของเดล อีกฝ่ายจะจับเขากดลงเตียงแล้วรังแกเขาเหมือนเมื่อคืน แต่ทว่าความเป็นจริงนั้น เดลไม่ได้ทำเขา นอกจากปล้ำจูบเขาก่อนหน้านี้ อีกฝ่ายก็ลุกไปอาบน้ำแต่งตัวเพื่อไปมหาลัย อ้าว ยังนั่งทำอะไรอยู่บนเตียง รีบไปอาบน้ำสิ ฮะ ว่าไงนะ บอมสะดุ้งตัวนิดหน่อยกับเสียงเอ่ยสั่งของคนตัวโต พางมือก็รีบกอดเงินที่อีกฝ่ายให้เขาไว้แน่น ทำเอาเดลต้องหลุดหัวเราะออกมาก่อนพูดขึ้นอีกครั้ง กูไม่เปลี่ยนใจ เอาเงินนั่นคืนหรอกนะ รีบลุกไปอาบน้ำ ไม่ไปเรียนหรือไง พอโดนคนตัวโตกว่าพูดแบบนั้น บอมก็รู้สึกเห่อร้อนขึ้นมาบนใบหน้า ก่อนรีบวางเงินนั่นลง แล้ววิ่งเข้าห้องน้ำไป น่าอาย โคตรน่าอายชะมัด นี่เขากำลังทำอะไรอยู่เนี่ย ก็พอรู้อยู่หรอกว่าตัวเองชอบเงิน แต่แสดงออกชัดเจนขนาดนั้น ไอ้หมาบ้าเดล มันก็ยิ่งรู้จุดอ่อนของเขาน่ะสิ บอมพางคิดในใจ ขณะปล่อยให้สายน้ำอุ่นจากฝักบัวลินลดลงบนผิวเนื้อของเขา พูดก็พูดเถอะนะ ถึงแม้ว่าไอ้บ้าเดลมันจะบอกว่าเขาเป็นหมา แต่จริงๆแล้วสำหรับเขาน่ะ มันต่างหากล่ะ คือหมาบ้าที่อยู่ดีๆก็วิ่งมากัดเขา ภายหลังจากอาบน้ำเสร็จ บอมก็หันซ้ายหันขวา ก่อนจะพบกับผ้าเช็ดตัวที่วางอยู่บนชั้นวาง แล้วหยิบมันขึ้นมา ซับน้ำอยู่บนตัวของเขา แล้วเขาก็เพิ่งนึกขึ้นได้ว่า เขาไม่มีชุดที่จะเปลี่ยน ยิ่งชุดนักศึกษาด้วยแล้วก็ยิ่งไม่มี ทำยังไงดีล่ะทีนี้ จะใส่ชุดเดิมก็ไม่รู้ว่าตอนนี้ชุดของเขามันไปอยู่ที่ไหน เพราะเมื่อวานหลังจากที่เปลี่ยนมาใส่คอสเพลย์ชุดเมดเขาก็ลืมชุดของเขาไปเลย คงทิ้งไว้ที่บ้านของไอเดลละมั้ง ก๊อกก๊อก ทำไมอาบน้ำนานจังวะ มันจะสายแล้วนะเว้ย เสียงคนตัวโตที่เอ่ยเรียกด้านนอกห้องน้ำทำให้บอมรีบเอาผ้าเช็ดตัวมาพันรอบเอว ก่อนเปิดประตูออกมาแล้วพึมพำเสียงเบา กูไม่มีเสื้อผ้าใส่ อ๋อ ที่อยู่ในนั้นนานไม่ยอมออกมา เพราะไม่มีเสื้อผ้าใส่ บอมรีบพยักหน้าให้กับเดล ก่อนจะส่งเสียงร้องออกมา เมื่อโดนกำปั้นหนาทุบลงบนหัวของเขา โอ๊ย ตีทำไมเนี่ย คิดอะไรเป็นเด็กน้อยไปได้ เด็กน้อยอะไรกันเล่า ก็กูไม่มีเสื้อผ้าใส่จริงๆนี่นา แล้วมึงคิดว่ากูจะไม่เตรียมไว้ให้มึงเหรอ เอ๊ะ มึงเตรียมไว้ให้กูเหรอ บอมเอ่ยถามด้วยท่าทางแปลกใจ ก่อนจะมองตามนิ้วมือหนาของเดลที่ชี้ไปทางตู้เสื้อผ้า เสื้อผ้าของมึงอยู่ในตู้นั้นทั้งชุดใส่เล่นและใส่ไปเรียน ส่วนอุปกรณ์การเรียนหรือของใช้ที่จำเป็นอย่างอื่น เดี๋ยวหลังเลิกเรียน กูจะพามึงไปเก็บ เอ๊ะ เดี๋ยวสิ จะให้กูมาอยู่กับมึงเหรอ คราวนี้เป็นเดลที่ขมวดคิ้วแปลกใจให้กับคำถามนั้นของบอม แต่ถึงอย่างนั้น เดลก็ตอบออกไป ก็แน่นอนสิ มึงคิดว่ากูใช้เงินซื้อมึงมา แล้วจะให้มึงไปอยู่ที่อื่นงั้นเหรอ เกิดมึงมีชู้ขึ้นมา กูก็ขาดทุนแย่สิ พูดอะไรของมึง กูไม่ทำอะไรแบบนั้นอยู่แล้วนะ แล้วอีกอย่างกูกับมึงก็เป็นแค่ผู้ซื้อกับผู้ขาย จะมาบอกว่ากูมีชู้ไม่ได้หรอกนะ บอมทำใจแข็งตอบกลับ ก่อนจะรีบวิ่งไปที่ตู้เสื้อผ้าที่อีกฝ่ายบอก แล้วเลือกเอาชุดนักศึกษาที่เป็นไซส์พอดิบพอดีกับเขามาใส่ เดลมองดูคนตัวเล็กกว่าที่กำลังแต่งตัวก่อนส่ายหัวให้เบาๆ เพราะคำพูดคำจาและท่าทางของอีกฝ่าย มันน่าจับมาจูบให้ปากแตกซะจริงๆ แต่ก็เอาเถอะ ยังไงของเล่นชิ้นนี้ก็เป็นของเขาอยู่แล้ว เขาจะจับมาเล่นเมื่อไหร่ก็ได้ วันนี้จะปล่อยไว้ก่อนก็แล้วกัน หลังจากแต่งตัวกันเสร็จ บอมก็ขึ้นมานั่งบนเบาะข้างคนขับภายในรถของเดล เพื่อที่จะได้ไปมหาลัยพร้อมกัน เอาจริง มันก็รู้สึกแปลกใจอยู่บ้างอะนะ เพราะเมื่อวานเขายังทำท่าจะเป็นจะตายที่โดนอีกฝ่ายทำให้อับอายขายขี้หน้า แถมยังโดนไอ้บ้าเดลจับลงไปกินในน้ำจนแทบไม่เหลือเรี่ยวแรง แต่สุดท้ายดันเป็นเขาเองที่ยอมรับข้อตกลง และมาเป็นเด็กเลี้ยงของมัน จริงสิ อย่าลืมส่งตารางเรียนของมึงมาให้กูด้วย เสียงสั่งของคนตัวโตขณะที่อีกฝ่ายเคลื่อนรถออกสู่ถนนทำให้บอมต้องรีบหันไปมองแล้วเอ่ยถามอย่างไม่เข้าใจ มึงจะเอาตารางเรียนกูไปทำไม กูจะได้รู้ไง ว่ามึงมีเรียนวันไหนและว่างวันไหนบ้าง เกินไป อะไรที่เรียกว่าเกินไป เดลเหลือบหางตาเล็กน้อยมองมายังบอม ก่อนจะหันไปสนใจถนนเบื้องหน้าต่อ ก็ที่มึงทำอยู่ตอนนี้ไง เกินไป ไม่เห็นจะเกินไปเลยสักนิด อย่าลืมว่าตอนนี้ มึงเป็นของเล่นของกู กูจำเป็นต้องรู้ทุกอย่างเกี่ยวกับมึง บอมตั้งใจจะหาคำมาเถียงคนตัวโต แต่สุดท้ายเขาก็เลือกที่จะเงียบปาก ไม่พูดหรือเถียงอะไรเดลอีก จนกระทั่งมาถึงมหาลัย เออขอบใจ บอมพูดขึ้นเสียงแผ่วขณะที่กำลังเปิดประตูลงจากรถหลังจากที่คนตัวโตอย่างเดล ขับมาส่งเขาที่คณะเภสัช เลิกเรียนแล้วก็รอ อย่าคิดจะไปไหนเข้าใจไหม เออรู้แล้วนะ พอตอบกับคนตัวโตเสร็จบอมก็รีบลงจากรถแล้ววิ่งเข้าตึกไปทันทีส่วนทางด้านของเดลเองทำเพียงแค่ยกยิ้มมุมปากก่อนจะขับรถออกไป อ้าวพี่บอมวันนี้มาสายนะคะ บอมหยุดเท้าที่กำลังจะเดินแล้วหันมาหาสาวสวยที่เอ่ยทักเขา ซึ่งคนคนนี้ก็คือนิวน้องรหัสของเขาเอง อืมพี่ตื่นสายน่ะ ไม่น่าล่ะคะวันนี้พี่ถึงได้ดูโทรมๆ ครับบอมยังคงยิ้มอย่างสุภาพให้กับน้องรหัสที่ค่อนข้างสนิทกันซึ่งบอกตามตรงว่าหากเป็นเมื่อก่อนเขาคงอยากจะชวนเธอคุยมากกว่านี้เพราะรู้ดีว่าเธอสนใจเขาอยู่ไม่น้อย ติดที่ว่าช่วงที่ผ่านมาเขามีแฟนมาโดยตลอดและที่สำคัญเขาไม่ได้คิดอะไรกับเธอมากไปกว่าน้องรหัส ยิ่งสถานการณ์ของเขาตอนนี้ทำให้เขาไม่อยากลากใครเข้ามาเกี่ยวด้วยเพราะแค่ต้องรับมือกับเดลเขาก็ยังไม่รู้ว่าตัวเองจะรับมือไหวไหม ขืนเขาไปเผลอมีความสัมพันธ์กับนิวอีกชีวิตของเขาคงวุ่นวายน่าดู นิวได้ยินว่า พี่เลิกกับพี่เมย์แล้วเหรอคะ ตอนแรกบอมตั้งท่าจะบอกลาน้องรหัสแต่พออีกฝ่ายเอ่ยถามเขาแบบนั้นเขาเลยจำเป็นต้องตอบกลับไป ใช่ครับ งั้นแสดงว่าตอนนี้รุ่นพี่ก็โสด แววตามีประกายเปี่ยมล้นไปด้วยความหวังของเด็กสาวทำให้บอมได้แต่เผยยิ้มเอ็นดูให้ แต่ว่าเขาคงจะตอบรับความรู้สึกของเธอไม่ได้หรอก เขายอมรับว่าที่ผ่านมา เขาไม่ใช่คนดีสักเท่าไหร่ออกจะไปทางเลวด้วยซ้ำแต่ถึงอย่างนั้นเขาก็ไม่เคยคิดอะไรเกินเลยกับเธอจริงๆนะ จะว่าแบบนั้นก็ได้ แล้วพี่ก็ไม่คิดจะ งั้นนิวขอจีบรุ่นพี่ได้ไหมคะ บอมตั้งใจจะบอกอีกฝ่ายว่าตอนนี้เขาไม่คิดจะจีบใครหรือมีความรักใหม่อะไรแบบนั้นแต่ดูเหมือนว่าคนตัวเล็กจะไม่ยอมให้เขาพูดคำนั้นออกมาถึงได้พูดสวนขึ้นนั่นจึงทำให้บอมได้แต่อ้ำอึ้งไม่รู้จะตอบกลับเธอยังไงดี เขารู้ว่าน้องชอบเขามากแต่ก็อย่างที่เขาบอกว่าเขาไม่ได้คิดอะไรกับน้อง แล้วก็ไม่อยากทำร้ายเธอด้วย ถึงเขาจะเจ้าชู้แต่สาบานได้เลยว่าที่ผ่านมาเขาไม่เคยมองภาพตัวเองเป็นแฟนกับนิวเลยสักครั้งไม่ว่าจะเป็นแฟนกันจริงๆที่รักจริงหวังแต่งหรือเป็นแฟนหลอกๆที่เขาชอบคบเพื่อหวังผลประโยชน์อย่างที่ผ่านมาเพราะเขามองเธอเหมือนน้องสาวคนหนึ่ง เออ นิวพี่ว่า ไม่เอาค่ะ ตอนนี้พี่บอมโสดแล้ว ที่ผ่านมาพี่บอมก็น่าจะดูออกว่านิวรู้สึกกับพี่ยังไง และที่นิวไม่เข้าไปยุ่งเกี่ยวตอนที่พี่มีแฟน ก็เพราะว่านิวไม่อยากไปแย่งแฟนของใคร แต่ตอนนี้พี่โสดแล้วนะคะ พี่บอมก็ควรให้โอกาสนิวบ้างสิ ที่คนอื่นพี่ไม่ได้รักพี่ก็ยังคบได้เลย ถึงนิวจะไม่ได้รวยเท่ากับพี่เมย์ แต่นิวก็มีเงินพอจะเลี้ยงข้าวเลี้ยงน้ำพี่ได้นะคะ นิว ทำไมพูดอย่างนี้ พี่บอมทำไมทำหน้าอย่างนั้นล่ะคะ นิวพูดอะไรผิดงั้นหรอ หญิงสาวแสดงสีหน้ากังวลขึ้น เมื่อเห็นว่าบอมทำหน้าดุอย่างที่เธอไม่เคยเห็น เพราะทุกครั้งที่พวกเขาเจอแล้วคุยกัน บอมก็มักจะแสดงท่าทีสุภาพ พูดเพราะ แถมยังวางตัวเป็นพี่ชายที่อบอุ่น ไม่เคยทำหน้าดุแบบนี้ให้เธอเลยสักครั้ง แล้วทำไมครั้งนี้ถึงได้ทำหน้าตาน่ากลัวอย่างนี้ล่ะ แถมยังแสดงออกว่าผิดหวังในตัวเธอนิดๆด้วย นิวก็คงเป็นอีกคนที่เห็นพี่เป็นพวกหน้าเงิน ชอบเกาะผู้หญิงกินใช่ไหม ถึงได้เสนออะไรแบบนี้กับพี่ พี่บอมไม่ใช่อย่างนั้นนะคะ คือนิวขอโทษ นิวไม่ได้ตั้งใจ อ่า ตอนนี้นิวรู้แล้วว่าเธอเผลอพูดอะไรผิดไป แต่ว่าเดี๋ยวก่อนนะ ตอนที่พี่เมย์ซื้อของมาให้พี่บอม แล้วเสนอให้พี่บอมไปคบด้วย แถมหลังจากนั้น พี่เมย์ก็เปย์พี่บอมอย่างหนัก ไม่ว่าจะเป็นเงินค่าเทอม ค่ากิน ค่าหอ พี่เมย์ก็ให้พี่บอม แต่พี่บอมก็ไม่เคยมองว่าพี่เมย์ดูถูกตัวเองเลย แล้วทำไมพอเป็นเธอจะทำบ้าง พี่บอมถึงได้พูดอย่างนี้ล่ะ แต่ทว่ายังไม่ทันที่เธอจะได้ถามอะไรอีกฝ่ายมากไปกว่านั้น บอมก็พูดตัดบทขึ้นซะก่อน จะได้เวลาเรียนแล้ว งั้นพี่ขอตัวนะ เออ พี่บอมคะ น้องนิวมีอะไรอีกหรือเปล่าครับ พอโดนสายตาดุๆและจริงจังแบบนั้นมองมา ก็ทำให้นิวไม่กล้าพูดอะไรกับบอมอีก นอกจากก้มหน้าเหมือนเด็กโดนดุแล้วพูดเสียงแผ่ว ไม่มีอะไรค่ะ ตั้งใจเรียนนะคะ ครับ น้องนิวก็ตั้งใจเรียนนะครับ